จะบอกว่าวันนี้เวทีของเรานั้นแน่นเนืองมากคุณผู้ชมค่ะรวมถึงสตูดิโอของเรานะ ทั้งแฟนคลับนะ ทั้งแบบว่าอุ้ยใครก็ตามมานั่งกรี๊ดกันอยู่ในนี้มากมายเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับน้องๆนักล่าฝันจากเวที True Academy Fantasia Season สิบค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
มากันหนึ่งโหลพอดีฮะ
สิบสอง คนมากันแบบจัดเต็มขอบอกเลยว่าเราเป็นรายการทีวีแรก ๆ เลยที่น้องๆ เนี่ยแบบว่าโอ้โหลุกขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมา มารายการเราเลย
ถามฝั่งนี้ก่อนดีกว่าตื่นหรือยังไม่รู้
เออ
เห็นยืนกันแบบ
ถามตัวเองด้วยว่าตื่นหรือยัง
ยังไม่ค่อยตื่นเพิ่งตื่นตอนเจอน้องๆนี่แหละ
หลายหลายคนอยากรู้จักน้องๆ มากขึ้นให้แนะนำตัวสั้นๆ ทีละคนอีกทีละกันเริ่มจากชายหนุ่มฝั่งนี้ฉันก่อนค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ผมเหินฟ้า เอ เอฟ สิบ ครับผม
สวัสดีครับ ตอง เอ เอฟ สิบ ครับ
สวัสดีครับ บีม True เอ เอฟ สิบ ครับ
สวัสดีครับ ผมเทม เอ เอฟ สิบ ครับผม
สวัสดีครับ ถังเบียร์ เอ เอฟ สิบ ครับ
สวัสดีค่ะ เต้ย เอ เอฟ สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ มุก เอ เอฟ สิบ ค่ะ สวัสดีค่ะ แนน True เอ เอฟ สิบ ค่ะ
อะไรยังไง
สวัสดีค่ะ เบล เอ เอฟ สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ นัน เอ เอฟ สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ เนเน่ เอ เอฟ สิบ ค่ะ สวัสดีค่ะ ของโย เอ เอฟ สิบ ค่ะ
ครับสิบสองคน
ครบถ้วนสิบสอง คนแล้วนะคะ ถามนิดนึงเลยละกันว่าเพิ่งออกจากบ้านอ่ะประกาศผลกันสดร้อนๆเมื่อวันเสาร์
ครับ
ที่ผ่านมา ใครได้ตำแหน่งใครได้ชนะเลิศปีนี้
ผมครับ
ถามอีกทีแล้วกันหลายคนรู้อยู่ นี่เลยก็คือถังเบียร์
อ่าฮะ
รองล่ะ
รอง
เทมฮะ
เทมครับ
เสียงทุ้มนุ่มลึกน้องเทมนั่นเอง
ครับผม
นะคะ
ครับผม
ขอถามถังเบียร์เลยดีกว่าณจังหวะที่เรารู้ว่าเราได้ที่หนึ่งอะไรแบบนี้ฮะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ อ่าถังเบียร์ก็ดีใจมาก ๆ เลยครับ
ครับ
เพราะว่าแบบเป็นความฝัน
อือฮึ
อันสูงสุด
นี่ ความฝันอันสูงสุดเลยเหรอ เราฝันไว้ว่าไงบ้างคะ
อยากมีโอกาสได้ขึ้นเวที Impact ครับ แล้วก็อยากมีผลงานเพลงดีๆ อยากมีโชว์ที่ดี
อือฮึ
ตอนนั้นเราคิดมาว่ามันจะเป็นเราอะวินาทีที่เขากำลังจะประกาศ
เออรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นน่ะ
คือตอนนั้นถังเบียร์ก็ดีใจมาก ๆ อยู่แล้วครับ ที่ได้เป็น สิบสอง คน เพราะว่าทุกคนที่เป็น สิบสอง คนก็คือ The Winner
อือฮึ
แต่ว่าการที่เรามาทำโชว์บนเวทีอะครับ คือเป็นการสรุปผลเฉยๆครับ ผมคิดว่าทุกคนก็เป็น The Winner หมด แค่คะแนนต่างกันนิด ๆ หน่อยๆแค่นั้นเองครับ
นะคะจะบอกว่าเวทีนี้จริงนะไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะหรือว่าได้ตำแหน่งเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่ได้รับอีกอย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือมิตรภาพ
อืม
เวลาอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านยาวนานกี่สัปดาห์คะ
สิบสอง สัปดาห์ครับ
สิบสอง สัปดาห์แล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ จนกระทั่งอย่างที่เห็นกันเนี่ยแหละนะคะ ว่าน้องๆก็มีความเอ่อมีพัฒนาการในหลากหลายด้าน สิบสอง สัปดาห์ เตรียมความพร้อมฝึกมากมายฝึกอะไรกันบ้าง
ทั้งร้อง
ทั้งเมียหัวเราะอะไรอะไรนะอะไรนะ
มี cut voice ครับ dance แล้วก็ acting ครับ
โอ้โห เพียบเลย แล้วเวลาว่างทำอะไรอ่ะ
อีกคลาสหนึ่งครับคลาสกินฮะ
ค่ะ อ๋อ
ว่างปุ๊บกินว่างปุ๊บกิน
จริงเหรอทำไมน้องๆผู้หญิงดูไม่อ้วนเลย
โอ้ยคนละกิโลดีกว่าฮะถามอย่างนี้
ใครใครน้ำหนักขึ้นเยอะที่สุดในยกมือ
ในนี้
เทมเหรอ
ในนี้ใครทานเก่ง
ยอมรับยอมยอมรับ
ฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงฝ่ายหญิง
ฝ่ายชายคือเทมอ่ะฝ่ายหญิง
ทำไมฮะทานเก่งสุด
ขึ้นกี่กิโลคะ
เจ็ดค่ะ
โอ้เจ็ดกิโลเลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะนี่ตอนนี้ขึ้นมาเจ็ดโลแล้วเหรอฮะ
ใช่
แล้วแต่ก่อนจะเป็นตัวขนาดไหนเนี่ย
เขายังผอมอยู่เลยนะ
ใช่ฮะ
ผอม
เป็นไซส์กางเกงอะค่ะ
โอเค เรื่องทานนี่ให้เขาใช่ไหม
เดี๋ยวนะขอถามหน่อยเทมกี่กิโล
เทมขึ้นมา หกกิโลครับ
หกกิโล
โอ้ยยังหล่ออยู่เลยอ่ะ
ทำไมครับอาหารในบ้านอร่อยไหม
อาหารอร่อยเหรอคะ
แหมอร่อยมากเลยฝั่งผู้หญิงบอกอร่อยมากเลย
นะ
ถามถึงเรื่องของการทานไปแล้ว อยากจะรู้จังเลยว่าในบ้านเองเนี่ยมีใครที่มีวีรกรรมชอบแกล้งเพื่อนบ้างเอาตัวแสบเลยเออ
ต่อไหม
ใครใคร
ไม่มีใครยอมรับเลยอะ
แล้วแล้วแล้วเอาใครโดนแกล้งเยอะดีกว่าใช่ไหมอ้าวแฟนคลับบอกว่าใครโดนแกล้งเยอะ
คนที่ฮาที่สุดอะไร
ใครใครอะไร
พี่เทมพี่เทม
พี่เทมพี่เทมนี่คือทำไมนะ
โดนแกล้ง
แกล้ง
แล้วใครเป็นคนแกล้งเทมเยอะที่สุดครับ
ทุกคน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 
เขารักกันนะแกตอนนี้เขาประสานมือกันดี
ทำไมทำไมถึง
แกล้งอะไรพี่เทมบ้าง
คือพี่ค่ะ พี่เทมเขาจะไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยอะค่ะ
จริงไหมครับ
ค่ะ เขามาจากลอนดอนค่ะ
เอ้ยอยู่ลอนดอน
เยี่ย
ไม่กล้าสู้แล้วอะผมหยกแกล้งอะไรพี่เทม
ทุกคนจะสอนภาษาไทยที่ผิดๆให้เขา
โถคำว่าอะไรคะที่สอนบ่อย
คำว่าอะไรครับ
คำว่าอะไรที่สอนภาษา
ที่สอนภาษาไทยพี่เทมบ่อยๆเนี่ย
มีอะไรเยอะมากเลยแบบว่าแบบ
เพลงเพลงพริกขี้หนู
แบบ
อ่าฮะ
เราเราเพลงพริกขี้หนูพี่เทม
เพลงพริกขี้หนูอะครับแบบแบบว่า อันนี้จริงๆก็ผมเองแบบว่าท่องท่องไม่ได้
ครับ
เพราะว่ารู้สึกว่าคำมันเหมือนกับใกล้เคียงกับคำอื่นๆมันมันคำมันแบบกระชับมาก
อ่าฮะ
บางทีเราคิดไม่ทันแล้วก็ใส่คำอะไรที่ว่าที่หัวเราคิดแบบอยากทดลองสอ
จริงๆผมบอกว่า
ใครเข้าใจเทมบ้างเนี่ย
อยากทดลองสองเด็กสองทีอะไรอะไรมันแบบ
เปลี่ยนเนื้อเพลง
โอเคโอเคโอเคเราเข้าใจได้เราข้ามเรื่องนี้ไปก่อนไหมรายการเราเริ่มเซ็นเซอร์นิดๆแล้วนะอะไรอะไรสองเด็ดสองเด็ด
มันมันนะมีนอกจากเทมจะแบบสับสนภาษาไทยมีใครมีวีรกรรมอื่นอีกไหม
ขอแสบๆเอ้าฝั่งทางผู้หญิงมีวีรกรรมแสบๆบ้างไหมฮะ
ผู้หญิงไม่มีเลยเหรอ
ไม่ค่อยมีนะคะเรียบร้อยกันมากกว่า
เรียบร้อย
บ้านนี้เรียบร้อย
ไม่น่าเชื่อครับ
เรียบร้อยนั่นๆน่ะ
ถามทางนี้ดีกว่า ตรงนี้ใครเด็ดสุดครับ
ผมยกเรื่องกินครับ เรื่องกิน
ยังไงฮะ
อันนี้ไม่ไม่มีจริง ๆ ไม่มีเรื่องอะไรมากค่ะ นอกจากว่ากับการที่น้องหุ่นแบบนี้
ครับ
แต่กินมื้อหนึ่งอย่างต่ำสาม
สามจาน
สามจานค่ะ
อ่าฮะ
สปาเกตตี้สามกล่อง
ไม่แล้วไม่ใช่จานแบบเล็กๆไง
บะหมี่ สามถ้วยอะไรอะค่ะ
มันเอาไปเก็บไว้ที่ไหนครับ
ก็เลยก็เลยอยากให้น้องออกจากบ้านไปแล้วก็ช่วยกินยาถ่ายพยาธิด้วย จริง
แล้วเวลาออกกำลังกายตอนเช้าฮะน้องเขาจะบ่นว่าหนูไม่มีแรงครูขาหนูหนูขอกินกินก่อนได้ไหมเอาขนมปังออกมาเลย แกะมาเลยปุ๊บกินปุ๊บยกเวทไปด้วย
ก็ยังดียังดีแบบว่า
นาง
ฝึกต้องยอม
นางฟิตมาก
เออนางฟิตนางฟิตอ่ะนอกจากเวลาว่ากิจกรรมวีรกรรมต่างๆแล้ว เราได้เรียนรู้ด้านต่างๆ ทั้งร้องทั้งเต้นนะคะ ถามเลยว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าแบบชอบใจมากที่สุดในบ้านหลังนี้คืออะไร เอาถังเบียร์
ของถังเบียร์เป็นคลาส dance ฮะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าถังเบียร์ชอบเต้น
นี่ เพราะว่าถังเบียร์ชอบเต้น แล้วเต้นเก่งที่สุดเลยไหม
ใช่ค่ะ
ในนี้ในนี้ถังเบียร์เต้นเก่งสุดใช่ไหมฮะ
โอ้ย
อยากเห็นอยากเห็นครับ
พูดเฉยๆไม่ได้ขอโชว์นิดนึงเลยถังเบียร์
เจ็บมาเร็วเจ็บมาเร็วผมหยก beatbox ป่ะ
ผมหยกทำได้เหรอ beatbox ได้
ผมหยกไม่มีแรง
beatbox ด้วย
ที่มีเพลงไหมคะไม่ใช่
beatbox เลยหรือไม่ตาม beatbox เลย
อ้าวแล้ว
เอาเลย
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ คนกำลังรอหงหยกอยู่คนเดียว
โอเคค่ะ
นะฮะ
ได้หมด
พอแล้ว
อ่าผมผมขอแนะนำนะฮะ ขอให้แนะนำให้เปลี่ยนใหม่ทันทีเลยนะฮะ
คือถังเบียร์เนี่ยสุดยอดอะแต่หงหยกอยู่ดีหมดแล้วไม่ได้กินข้าวใช่ไหมข้าวทานมาหรือเปล่าลูก
ข้าวไหม
ตอนนี้กลางวันเลยอะค่ะ
เช้าอยู่
เห็นน้องๆบอกว่า อยู่ที่อยู่ในบ้านเนี่ย ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันโลกภายนอกเป็นไงไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ใช่
ไม่รู้เลย
ครับ
โอ้ไม่รู้เลย
ไม่รู้
รู้จักเจมส์จิไหม
รู้
รู้จักรู้จักก่อน
ก็ไม่ขนาดนั้นนะแหม
แล้ว
คราวนี้หนูอยู่ในบ้านถามเรื่องไม่รู้ข้างนอกผมไม่อยากรู้ผมอยากรู้เรื่องในบ้านฮะอยากรู้เรื่องของกระแสคู่จิ้น
นี่
ไหนไหนไหนใครใครจิ้นใครบ้างฮะในในบ้านทำไมเงียบไปหมดเลยถามเรื่องนี้
ทำไมเงียบล่ะคะ
อ่าฮะ
ใครจิ้นใคร
ใครจิ้นใครบ้างอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆฮะมีใครบ้างอะไรนะฮะอะไรนะฮะเหินแนนเขาบอกเหินแนน
ดิฉันเห็นป้ายไฟเหิน
เหินแนน
เหิน
เหินกับแนนแนนยังไงฮะ
เชิญเชิญก้าวมาข้างหน้านิดนึงค่ะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
คู่แรกก่อนคู่แรกก่อนเพราะกระแสคู่จิ้นทำให้แนนน้ำหนักขึ้นมาเจ็ดกิโลนะฮะ
เดี๋ยว
กดดันค่ะกดดัน
กดดันนะ
กันจริงหรือเปล่าเหิน
ก็คือแบบสนิทกันมากๆครับ ตั้งแต่ตั้งแต่รอบแบบ
ข้างๆกันได้เปล่า
ยืนข้างๆกันได้หรือเปล่าเขาถาม
ขอค่ะขอประทานอภัยเรานิดนึง เป็นยังไงคะ สนิทกันคุยกันทุกวัน
แล้วก็ ตั้งแต่รอบเวิร์กช็อปแล้วครับ ก็แบบเออสนิทกันแล้วก็แบบคุยกันมาตลอดแล้วก็แบบ
ค่ะ
พอได้เข้ามาในบ้านก็แบบมันแบบเหมือนได้เป็นกำลังใจให้กันแล้วแบบดูแลกัน
เป็นกำลังใจให้กัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยแบบสนิทกันมากขึ้นเลยครับเจอทุกวันเลยครับก็แบบคอยให้กำลังใจกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็แบบโพสต์อิทอะไรเงี้ยค่ะ ก็ให้กำลังใจ
ใช่ แล้วเขาก็จะไม่นอนครับเขาจะรอส่งกันก่อน
อิจฉาเหินคะแนนสวยไหม
สวยครับ
ทำไมทำไมทำไมให้เหินพูดคนเดียวเลยล่ะ
ถามสิ
แนนครับยังไงครับ
ค่ะ
ยังไงฮะ
ก็เหมือน
เรื่องนี้
เหมือนที่เขาบอกค่ะ
ง่ายไปมันยังไงโพสต์สิทธิ์นี่มันคืออะไรครับ
ก็คือเหมือน
เอาละ
เอ่อ
เอาแล้วบอกเอาแล้ว
ตอนนี้แนนเหงื่อแตกแล้ว
ใช่ค่ะก็คอยดูแลกันมีอะไรก็พูด ก็คนก็เห็นนะเราว่าก็คือก็เป็นห่วงก็ก็เขียนค่ะมีอะไรอยากเขียน
นะคะใจเย็นใจเย็น
นี่ว่าอะไร
น้องเขาไป
แก้เลยแก้เลย
ขอบคุณนะคะ
หมดหมดยังหมดยังครับยังไม่หมดใครอีกฮะน้องเน่น้องเน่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 ขึ้นมาก่อนเน่เน่ขึ้นมาก่อนโอเคใครรู้ตัวขึ้นมาฮะโอเครับ
ผิดชอบหน่อย
ยังไงฮะ
เน่เน่เขาเขาเตรียมพูดแล้วนะ
ให้ให้ผู้หญิงพูดดีกว่าครับ
ได้อยากฟังจากผู้หญิง
ภาพบุรุษมากให้ผู้หญิงพูด
ธรรมดาครับ Lady First
ใช่ครับ
ฮะครับเป็นยังไงบ้างครับเนเน่ครับ
ค่ะก็ก็ดีค่ะ
ก็ดีครับ
ก็ดี
ทำไมถึงมีกระแสคู่จิ้นออกมา
ก็อาจ
เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นแบบสนิทกันนิสัยนิสัยใจคอจะคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็
ยังไงอยากคล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกันครับไม่ว่าจะความซนความสนุกที่มีให้กันแล้วก็มีความห่วงใยให้กันระหว่างพี่น้องนะฮะก็เริ่มดูแลกัน
ครับ
ใช่ครับ
เริ่มดูแลกัน
มีโพสต์อิทบ้างไหมไม่มีฮะพวกนี้ไม่มีใช่ไหมคืออะไรฮะ
แต่น้องทุกคน
ตายละเน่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 ทำไมต้องเป็นตองด้วยอะคะ
อืมมามามา
ทำไมต้องสนิทกับตอง
อ๋อก็ก็อย่างที่บอกค่ะก็นิสัยคล้ายๆกันแล้วก็เห็นเขาเหมือนพี่ชายอะไรอย่างงี้ก็เป็นห่วงบ้างอะไรอย่างงี้
จะตบพี่แรงดิพี่เจ็บ
นิสัยคล้ายกันตรงไหน
ก็ ขี้งอนมั้ง
บอกว่าฉันสงสารน้องมากเลยอะพูดไม่ถูกพูดตะกุกตะกักเอาเป็นว่าให้น้องเขาไปอยู่ที่เดิมแล้วกัน
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่แก้นะไม่แก้นะ
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ยังไม่หมดเหรอ
หน้าหงนั่นหงนั่นหง
นั่นหงครับ
นั่นหง
บีมเบลนั่นหงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ขอออกมาหมดเลยแล้วกัน
หลายคู่ป่ะ
มีห้าคู่
เพื่อนดันไปแล้วอ่ะ
นี่ไง มีห้าคู่พอดี
อ่ะคู่นี้ยังไงบ้างฮะ
คู่เรา
คู่นี้ก็ขายใหญ่นะฮะขายใหญ่ประจำบ้านนะครับคู่นี้ ดูจากรูปร่างสันฐานแล้วนะฮะ
คำถามเดียวคำถามเดียวสำหรับคู่นี้
ครับ
จิ้นกันจริงปะคะ
ก็ด้วยมีอยู่สัปดาห์หนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เราสองคนได้ได้ได้เราได้แบบทำงานร่วมกันครับเลยทำให้แบบเราแบบเหมือนว่าสนิทสนมกันมากมากขึ้นใช่ครับ
ค่ะ
โดยทำให้อาจจะแบบคนภายนอกอาจจะดูว่าเป็นคู่จิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆแล้ว
ก็ทำงานร่วมกันแล้วก็เหมือนว่ามีโอกาสได้ดูแลด้วยครับ เพราะว่าเหมือนว่าเบลก็เหมือนว่าช่วยดูแลบีมเรื่องการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วด้วยอาจจะแบบหน้าตาที่มาโซนเดียวกันเขาก็เลยจับเรามาจิ้นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หน้าตาที่จะมีตาเป็นเส้นๆกันนะครับ
จะบอกว่าฉันรักคู่นี้เพราะว่าเขาดูเป็นทางการเขาเตรียมมานะ
ใช่ไหม
เตรียมมาสองคน
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แม่
เออคู่จิ้นผ่านไปแล้วถูกใจแฟนๆแน่นอนนะคะอ่ะถามนิดนึงละกันเรื่องราวการอยู่ในบ้านก็ผ่านไปแล้วเนอะประกาศผลประกาศไปแล้ว ต่อจากนี้ค่ะหลังจากที่ออกมาจากบ้าน มีใครค้นพบตัวเองมากขึ้นมา สิบสอง สัปดาห์ผ่านไปอุ้ยฉันเจอแนวทางของฉันแล้วมีไหมคะ
พี่นันไหม
หรอเป็นยังไง
แค่ใส่
ตอนนี้ใครจะพูดอะไรจะโดนดันออกมาก่อนนะ
อะไรคุ้มมากฮะ
ยังไงคะ
เป็นได้ทุกบทบาทครับ
ครับ
เป็นที่คนที่คุ้มที่สุดนะ
คนที่คุ้มที่สุด
ก่อนเอาเป็นว่าก่อนเข้าบ้าน
ตัวอะไรคุ้มที่สุด
ก่อนเข้าบ้านนั้นเป็นยังไง
คะ
ก่อนเข้าบ้าน
โอ้ยหล่อเท่มาก
หล่อเท่มาก
ภาพแรกคือ
ครับ
แมนมากค่ะยอมรับว่าเราก็รักษาภาพเราไว้สักพักหนึ่ง
นี่
ผ่านไป week สี่ week ห้า
ครับ
เจอเพลงอะไรครับ
รอคอย
สวย
ถ้าถ้าแบบว่าก้มลงกราบพื้นได้ทำแล้วค่ะ
ค่ะ
สาวมาก
ปัจจุบันคือ
ปัจจุบันก็เลยเอ้ยเป็น
พอพลิกพอพลิกละครเวที
โอ้โดนโดนแม่
พอพลิกละครเวทีเขาให้ทำ acting ครับ
ค่ะ
เป็นผู้เป็นผู้ชายเป็นตัวตนของเขาอ่ะ
ครับ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ได้แล้ว
ลืมแล้วไอ้อย่างเดียว
เดี๋ยวตองผู้ชายเป็นตัวตนของเขาเลยเหรอ
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลย
เออ
ตอนนี้ลืมไปหมดแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะอย่างนี้นะมือไม้ตลอด
ชอบนางจริงๆเลยนะคะ
เออฮะ
น้องๆเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหลายสัปดาห์มาก กับเวทีที่ต้องขึ้นเนี่ยมันเป็นเวทีใหญ่มากของเมืองไทยคือ Impact Arena รู้สึกยังไงบ้างเชม how do you feel?
How do I feel?
ภาษาไทยนะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวออกมาเตรียม
รู้สึกแบบตั้งแต่ตั้งแต่เดินเข้าไปวันแรกเนี่ย
ค่ะ
น้ำตาก็จะไหลอยู่เลย
จริงเหรอ
เพราะว่ามีมีพี่ทีมงานแอบเห็นเลยหรือว่าผมก็อายนิดนึง <laughs> คือแบบว่ามันมันไม่เคยคิดว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้
ครับ
ไม่ไม่นึกไม่เคยนึกถึง แบบว่ามันใหญ่มันใหญ่มากครับ
ค่ะ
เราเราเราแค่แค่เดินเข้าไปแค่แบบแค่แบบสูดอากาศตอนยืนอยู่ตรงแบบตรงเวทีมันรู้สึกแบบภูมิใจมากครับ
ครับผม
เนอะ
ก็น่าจะเป็นวิธีการ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
การทำสมาธิด้วยคราวนี้เราอยากจะรู้ว่าเวลาที่ขึ้นเวทีใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยมีวิธีการทำสมาธิกันยังไงบ้างไหม
เพราะว่าโดนกดดันเยอะมาก commentator ต่างๆ นานา เอาน้องเต้ย น้องเต้ยทำสมาธิยังไงบ้าง
ไปก็ก่อนก่อนจะขึ้นไปใช่ไหมคะ คือบรรยากาศข้างนอกคือตอนที่เราเสียง คือตอนตอนที่เราเพื่อนๆ
นี่เสียงเหมือนพี่เลยนะเนี่ย
พอดีคุณหมอยังไม่ได้นัดผ่า
อ๋อโอเคครับ
แต่ละคนนะอ่ะ
ก็คือตอนที่รอเพื่อนๆบอกว่าหนูจะยังอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะพอแบบเสียงกรี๊ดแฟนคลับเลยค่ะหนูพยายามซึมซับบรรยากาศตรงนั้นว่าแบบถ้าเราไปยืนตรงนั้น แบบเหมือนเราไปยืนแล้วอ่ะให้เราชินก่อนกรี๊ดมาแบบโอ๊ยคนเยอะคนเยอะจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สติเพลงเรา inner inner ความเชื่ออารมณ์ตามที่คุณครูสอนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บอยู่ตรงเวทีอะค่ะ
ครับ
ก็พยายามมองทุกทุกคนนะคะคนดูให้แบบให้มาแบบอยู่ในโลกของเราอะไรเงี้ยพยายามแบบมาอยู่กับเรานะ
มันคือโลกของเราแล้วนะจุดนั้นแต่เจอความกดดันกับอายุขนาดนี้เนี่ยมีใครถามจริงไม่เอาสีน้ำตาแบบเทมนะแบบคือร้องไห้เสียใจที่โดนวิจารณ์มีบ้างมา
แนนครับ
หรอแนนร้องไห้เลยเหรอคะ
พี่ก็ดีเยอะนะครับเนี่ยเออยังไงบ้างครับ
หนูก็โดนว่าเกือบทุกวีค่ะ
หรอ
ค่ะเพราะว่าก็ตื่นเวทีค่ะเพราะว่าไม่เคยแบบว่าประกวดที่ไหนแบบขึ้นเวทีมาก่อนอะไรเงี้ย
นี่
ก็แต่ก็คือพอมาอยู่เวเพื่อเหมือนเราก็ต้องชินก็ชินไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็พยายามปรับตัวแต่ก็คือก็แอบน้ำตาแตกอยู่เหมือนกัน
แล้วเหินเขาไม่ปลอบอะไรเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
ยังไงคะ
ก็แบบจริงๆแนนทำได้ครับแต่แบบบางทีอาจจะไม่มั่นใจ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
หยอดกันไปเรื่อยเลย
ผมก็คอยแบบว่าแบบเป็นแบบคอยแบบบอกให้เขามั่นใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาอยู่ครับ
นี่เหินบอกผมเองก็ยังเอาตัวเอง
พี่ขวัญรู้ป่ะพี่ขวัญขึ้นมายืนตรงนี้จะได้ยินเสียงแบบเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
เออได้ยินได้ยินจากแฟนคลับด้วยเอาตอนนี้นะจริงๆมีเรื่องพูดคุยอย่างน้อยเยอะแต่ว่าเวลาของเราก็ไม่พอจริงเอาเป็นว่าอยากให้ฝากเรื่องราวหลังจากตอนนี้แหละทุกเราจะเจอเจอน้องๆในหลากหลายรูปแบบในวงการบันเทิงเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากให้น้องๆฝากตัวเองฝากเพื่อนๆฝากผลงานให้กับแฟนๆหน่อยค่ะอ่ะเหิน
เบียร์เบียร์ครับ
ครับทางเบียร์เป็นตัวแทนของเพื่อนๆทั้ง สิบสอง คนนะครับก็ยังไงพวกเราทั้ง สิบสอง คนก็จะมีผลงานออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันเร็วๆนี้แน่ๆนอนเลยครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานพวกเราทั้ง สิบสอง คนด้วยครับ
นะคะนี่แหละเป็นกำลังใจให้นะคะน้องๆนักล่าฝัน True Academy ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ โอ้โหวันนี้ช่องทางการติดต่อตามที่เราขึ้นเลยนะคะแล้วก็แน่นอนนะเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเดี๋ยวเราจะเห็นพัฒนาการอีกมากมายของพวกเขานะคะในวงการบันเทิงแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ตอนนี้เวลาของพวกเราหมดแล้วแต่เวลาของน้องหน่อยแน่นะคะกับนี่เลยค่ะคุณหมอเสงยังไม่หมดกับเคล็ดลับสุขภาพดีที่วันนี้เขาจะมีอะไรเด็ดๆมาแนะนำกันอย่างแน่นอนวันนี้เราทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ